Eh experience in Sabah.
Cakap pasal tiang.
ภาษา ดีดีใจมากที่ได้เหรียญทองที่ซาบา
อ่า
Oh, translate.
ก็
Tak habis lagi.
ก่อนจะขึ้นชกอ่ะ
พูดดังๆพูดดัง
ก่อนจะขึ้นชก
ๆรู้สึกยังไง
รู้สึก
Have feel have feel
รู้สึกตื่นเต้นมากจะขึ้นชกเพราะนานไม่ขึ้นไปชกอ่ะ
อืมเอา
แล้วก็ขึ้นไปแล้วฟังโค้ชแล้วก็ทำตามแล้วก็ชนะ
อ่า อืมแล้วแล้วคุณได้อะไรจากจากการชกบ้างคุณได้อะไรบ้างประสบการณ์ที่คุณได้เพิ่มขึ้นอ่ะ
ได้ ได้ประสบการณ์แล้วก็
ประสบการณ์เรื่องอะไรประสบการณ์
ประสบการณ์
เรื่องอะไรบ้างอะไรบ้างที่คุณได้
เรื่อง
อ่า
เรื่องเรื่องแข่งขันเลย
แข่งขันอะไรบ้าง
เอ่อเหมือนกับที่ชกแล้วก็เราไม่โดนชก
อืม
แล้วก็
Panjang kesian kau nak translate.
เล่นเล่นกับใช้สมอง
อ่า
ใช้สมองแล้วก็ต้องฟังโค้ชโค้ชพูดอะไรอ่ะต้องฟัง
อ่าแล้วแล้วเวลาชกบนเวทีต้องหันมองโค้ชไหม
อ่าไม่ต้องมองโค้ชแค่ฟังอย่างเดียว
อ่าโอเคโอเคอ่ะไป
Pengalaman Luis di Sabah
อ่า
sangat gembira kerana dapat pingat emas.
อ่า
Luis kata dia agak nervous sebab dah lama tak naik ring, tak lawan. Tu masa dekat ring tu kena main pakai otak, dengar cakap coach, tapi bila coach cakap jangan tengok, dengar saja.
Oh, pendek sangat.